ดัชนีความกลัวพุ่ง ETF ไหลออกกว่า 500 ล้าน ทองคำหัวเราะลั่นในขณะที่ Bitcoin โดนเฉือน โต๊ะอาหารคริปโตของทรัมป์จะช่วยตลาดได้จริงไหม โทเค็น four_meme กินส่วนแบ่งตลาดมีมไปเกือบ 90% หรือศรัทธาของ Solana กำลังจะดับลง Ethereum เปลี่ยนบทบาทจากซ่อมถนนมาเป็นสร้างรถ แล้วรอบนี้วิทาลิกจะทำให้สถาบันใหญ่ๆ ยอมขึ้นรถได้จริงหรือไม่ รายงานจาก CoinGecko สั่นสะเทือนทั้งวงการ นักลงทุนสถาบันกลับเข้าตลาด ขณะที่รายย่อยเริ่มฟื้นทุน นี่คือสัญญาณของตลาดกระทิงตัวจริงหรือเปล่า Ripple ไล่ซื้อกิจการต่อเนื่อง 3 แห่งในภาคการเงิน งานนี้ไม่ใช่แค่ดีลใหญ่ แต่เหมือนปล้นธนาคารในเชิงกลยุทธ์ รู้ข่าวสารคริปโตก่อนใครผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆของ BTV แล้วมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ที่ Line Open Chat BTV Thailand กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในวันศุกร์ที่ 17 ตุลาคม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BTVThailand คริปโตรายวันกับผมเจ๊ผู้ดำเนินรายการ วันนี้เราจะพามาดูข่าวสารครับตลอด 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาในวงการคริปโตและ Blockchain กันครับ รัฐบาลสหรัฐเตรียมที่จะ shutdown อีกครั้งครับหลังจากที่วุฒิสภาลงมติร่างงบไม่ผ่านเป็นครั้งที่ 10 ด้วยคะแนน 51 ต่อ 45 จึงได้เกิดเป็นการปฏิเสธร่างจัดสรรงบประมาณอีกระลอกหนึ่งครับซึ่งทันทีที่วิกฤตการคลังปะทุนะครับทุนทั่วโลกก็เริ่มเปลี่ยนทิศแบบสายฟ้าแลบเลยครับทั้งผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลดิ่งแรง พันธบัตร 2 ปีครับร่วงเหลือ 3.42% ส่วน 10 ปีหลุดต่ำกว่า 4% ส่วนทองคำครับได้โอกาสพุ่งขึ้นกว่า 2% ครับในขณะที่ Bitcoin โดนอัดอย่างหนักร่วงทะลุ 110,000 ดอลลาร์และถลายลงไปแตะ 107,500 ดอลลาร์ก่อนที่จะ rebound กลับมาแบบหวุดหวิดครับแต่ส่วนที่มันสะเทือนโลกจริงๆก็คือทองคำครับเพิ่งทำสถิติสูงสุดตลอดกาลที่ 4,357 ดอลลาร์ต่อออนซ์ดัน Market Cap พุ่งแตะ 30 ล้านล้านดอลลาร์ครับซึ่งมากกว่า Bitcoin ถึง 14.5 เท่า และใหญ่กว่ามูลค่ารวมของ Big Tech ทั้ง 7 ตัวครับไม่ว่าจะเป็น Nvidia Apple Amazon Microsoft Tesla และอื่นๆถึง 50% โดยที่ตอนนี้นักลงทุนทั่วโลกนะครับก็กำลังกวาดทองเข้าพอร์ตแบบบ้าคลั่งเลยครับเพราะแค่ในปีนี้ปีเดียวนะครับก็พุ่งไปกว่า 64% แต่หลายสำนักวิเคราะห์ก็เริ่มกระซิบกันนะครับว่าเมื่อกระแสทองถึงจุด peak ทุนก็อาจจะไหลกลับเข้าสู่ทองคำดิจิทัลอย่าง Bitcoin ครับเพราะเงินทุนมันไม่เคยหายไปมันแค่เปลี่ยนทิศเท่านั้นเองครับแจ็คดอร์ซี่เริ่มปั่นวงการอีกแล้วครับโดยที่คราวนี้นะครับเขาได้ออกหน้าเป็นแกนนำจับแคมเปญที่ชื่อว่า Bitcoin for Signal ซึ่งผลักดันครับให้แอปแชท Signal รองรับการจ่ายเงินด้วย Bitcoin แบบโอนนิรนามครับผ่านโปรโตคอล CashU นะครับโดยที่เจ้าตัวนะครับถึงกับได้ repost ใน X สนับสนุนด้วยตัวเอง ส่วนสาย Bitcoin Hardcore อย่างปีเตอร์ทอดก็ได้ออกมาชื่นชมครับว่านี่อาจจะเป็นหมากที่โค่น mobile coin ของ Signal ได้เลย แต่ในฝั่งของตลาดกลับไม่ค่อยอินสักเท่าไหร่ครับเพราะดัชนีความกลัวนะครับได้ร่วงลงเหลือ 2023 ซึ่งต่ำที่สุดในรอบเกือบ 1 เดือนครับ ในขณะที่กองทุน Bitcoin ETF ก็มียอดไหลออกวันเดียวกว่า 500 ล้านดอลลาร์ ซึ่งสะท้อนครับว่าฝั่งสถาบันเริ่มยกมือบล็อกความเสี่ยงกันรัวๆแล้ว และยังไม่พอครับ เพราะรัฐบาลสหรัฐนะครับกำลังอยู่ในสภาวะ shutdown พันธบัตรผันผวนหนักครับ บรรยากาศทั้งกระดานมีแต่ความกลัว แต่ถ้ามองในระยะยาวนะครับพื้นฐาน Bitcoin ยังไม่ได้พังครับ เพราะสินทรัพย์หลักยังไม่เสียทรง ซึ่งช่วงที่ตลาดกลัวที่สุดก็มักจะเป็นจังหวะที่ SmartMoney แอบทยอยเก็บของมากที่สุดครับ ทรัมป์เล่นใหญ่อีกแล้วครับ เพราะรัฐบาลสหรัฐกำลัง shutdown อยู่แท้ๆ แต่เจ้าตัวกลับจัดงานระดมทุนในห้องจัดเลี้ยงระดับทำเนียบขาวมูลค่ากว่า 250 ล้านดอลลาร์ครับ แล้วบรรดาตัวท็อปสายคริปโตและเทคโนโลยีก็พากันไปร่วมแจมแบบครบทีมครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้อง Winklevoss จาก Gemini Coinbase Ripple รวมไปถึงฝั่งของ Meta Google และ Amazon ครับ เรียกได้ว่าเป็นวงอาหารมื้อค่ำสายคริปโตบวกกับ Big Tech ของจริงครับ ในขณะที่ฝั่งของ Bitcoin นะครับก็กำลังดีดตัวลงแบบบันจี้จัมป์เลยครับ แต่ทุกคนก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับ เพราะในรอบนี้มันไม่ใช่การเทขายจากความกลัว แต่เป็นการล้างมือเก่าซะมากกว่าครับ เพราะสต็อกบน Exchange นะครับลดลงต่ำสุดในรอบ 10 ปี และค่า SOPR ยังคงนิ่งอยู่ ซึ่งก็แปลว่าคนที่ขายคือพวกนักลงทุนรุ่นเก่าที่ล็อกกำไรครับ ไม่ใช่รายย่อยที่หนีตาย ต่างจากในปี 2020 หรือ 2021 นะครับ เพราะในตอนนี้ครับโครงสร้างตลาดมันแข็งแรงกว่าเดิม ดังนั้นการร่วงลงในรอบนี้ไม่ใช่การพังลงครับ แต่คือการรวบรวมพลัง ไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการจัดทัพใหม่ โดยที่ SmartMoney ก็ได้เข้าเก็บของต่ำไปแล้วครับ รอแค่สัญญาณทะยานในรอบต่อไปเท่านั้น ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดอัปเดตข่าวสารล่าสุดในโลกคริปโตตลอด 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เพื่อเข้าร่วมเป็นสมาชิกของ BTV พร้อมอัปเดตข่าวการลงทุนได้ตั้งแต่ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยครับ ถ้าพูดถึง MemeCoin แล้ว Pump.fun แทบจะกลายเป็นชื่อเดียวกับ Solana ไปแล้วครับ เพราะมันทำงานเหมือนเครื่องจักรผลิตเหรียญไม่หยุด ปั๊มเหรียญออกมาทุกวันวันละหลายหมื่นเหรียญ เล่นเอาเครือข่าย Solana กลายเป็นตู้กดเงินอัตโนมัติไปเลยครับ
ข้อมูลแสดงให้เห็นว่า Pump.fun ปล่อยโทเค็นประมาณ 11,000 เหรียญต่อวัน ทำรายได้วันละ 50-60 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ จนถึงเดือนตุลาคม 2025 ก็ได้ปล่อยโทเค็นสะสมเกิน 11 ล้านเหรียญ มีรายได้รวมทะลุ 700 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และมีปริมาณการซื้อขายสูงสุดในวันเดียวถึง 8.9 หมื่นล้านดอลลาร์ โปรเจกต์นี้ยังทำให้จำนวนกระเป๋าเงินบนเครือข่าย Solana เพิ่มขึ้นเป็น 320,000 กระเป๋า และปริมาณการซื้อขายติดอันดับ 2 ของทั้งเครือข่ายรองจาก Ethereum เท่านั้น
แต่ทุกคนอย่าเพิ่งคิดว่านี่คือจบเรื่องนะครับ เพราะ Pump.fun เป็นจุดเริ่มต้นของจักรวรรดิมีมไม่ใช่บทสุดท้ายครับ และถ้าทุกคนคิดว่ามุกคริปโตทั้งหมดอยู่แค่บน Solana แล้วก็คิดผิดแล้วครับ เพราะบน BSC four_meme ก็กำลังทำเงินแบบเงียบๆ ในขณะที่คนอื่นตามกระแส คนนี้กลับแผลงฤทธิ์แบบเงียบๆ คนอื่นแย่งผู้ใช้งาน แต่มันกลับรักษาฐานผู้ใช้ไว้ได้ครับ ซึ่ง Pump.fun คือโรงงานสร้างเหรียญและเครื่องเก็บเกี่ยว ในขณะเดียวกันมันก็ปล่อยเหรียญและดึง wallet ที่ใช้งานอยู่เข้ามาเล่นแบบเงียบๆ แต่ทำกำไรได้มหาศาลเลยครับ
ข้อมูลล่าสุดแสดงให้เห็นว่า แพลตฟอร์มเรือธงของ Solana อย่าง Pump.fun ปล่อยโทเค็นจบหลักสูตรไปแล้ว 63 เหรียญ ในขณะที่ม้ามืดของ BSC อย่าง four_meme ปล่อยไปถึง 748 เหรียญ มากกว่า Solana เกิน 10 เท่า four_meme ครองสัดส่วนมากกว่า 85%ของโปรเจกต์ MemeCoin ที่ประสบความสำเร็จทั้งหมดบนเครือข่าย และกินรายได้ค่าธรรมเนียมรายวันเกือบ 90%ส่งผลให้ตลาดเปลี่ยนโฉมมีมไปโดยสิ้นเชิง จากความร้อนแรงของการสร้างโทเค็นไปจนถึงทิศทางเงินทุน กระแสกำลังค่อยๆ เคลื่อนจาก Solana มายัง BSC
Sometime in the next 2 weeks, we're going to get one of the biggest revenue generating events and one of the biggest opportunities in crypto actually happening. And that is the launch of the Pump.fun token, which we now have a lot of details about.
Pump.fun ในรอบนี้เรียกได้ว่าขุดหลุมฝังตัวเองจริงๆครับ พอตอนฤดูร้อนก็ปั่นกระแสพัมแต่พอเหรียญเปิดตัวก็ปลิวจนน่วม reputation ของตัวเองก็แทบจะพัง แผนที่จะปั่นกระแสด้วยการออกเหรียญก็กลับล้มเหลวครับทำให้ความเชื่อใจแทบจะไม่เหลือ ส่วน four_meme บน BSC เงียบสนิทครับ ไม่ปั่น ไม่โปรโมท แต่ด้วยความเร็วในการขึ้นเหรียญและกลไกการลุกลามแบบไวรัลก็ได้ดึง traffic ไปจนเกลี้ยงครับ โดยในตอนนี้นะครับเงินในวงการคริปโตก็ได้วิ่งไปที่ BSC หมดแล้วครับ ส่วน Solana ก็ยังคงตะโกนเรื่องความศรัทธาอยู่ แต่ตลาดไม่ได้สนความรู้สึกขนาดนั้นครับ เพราะเงินทุนสนแต่กำไร ซึ่งถ้าแปลตรงตัวเลยก็คือ ในขณะที่ทุกคนเชื่อ chain คนอื่นเชื่อกำไร ในขณะที่คนเชียร์คนอื่นกำลังนับเงิน ซึ่งเมื่อ 30% ของเหรียญฮอตเกิดบน BSC ทุกคนก็ต้องเลือกอะไรครับ ระหว่างร้องไห้ตามศรัทธาหรือยิ้มตามกำไร ในรอบนี้ Ethereum ไม่ได้แค่ซ่อมถนนอีกต่อไปแล้วครับ แต่ได้เริ่มสร้างรถขึ้นมาจริงๆแล้ว โดยทีมที่ชื่อว่า Etherealize นะครับ ซึ่งเรียกตัวเองว่าฝ่ายธุรกิจสถาบันอย่างเป็นทางการของ Ethereum เพิ่งระดมทุนได้กว่า 40 ล้านดอลลาร์ครับ พร้อมด้วยรายชื่อผู้ลงทุนสุดอลังการนะครับ ที่มีทั้ง VitalikButerin หรือ VGod และ Ethereum Foundation ก็ลงเงินด้วยตัวเอง ซึ่งสัญญาณมันก็ชัดเจนมากนะครับ เพราะก่อนหน้านี้ Ethereum ได้ทุ่มแรงไปกับการซ่อมถนน ไม่ว่าจะเป็นขยายระบบครับ สร้าง Layer 2 ทำให้วิ่งได้เร็วขึ้น แต่ในตอนนี้ถนนสร้างเสร็จแล้วก็คงถึงเวลาที่จะต้องขับรถออกวิ่งจริงๆแล้วครับ ซึ่งคำถามก็คือแล้วใครจะเป็นคนขับ ใครจะเป็นคนซื้อตั๋วขึ้นรถ ทั้งบรรดาสถาบันกองทุน AI และระบบชำระเงิน ต่างก็ถูกเรียกชื่อทั้งหมดครับ หรือพูดง่ายๆก็คือ Ethereum กำลังเปลี่ยนจากแค่การทำให้ระบบวิ่งได้ เป็นการทำให้ระบบสร้างรายได้ โดยในโลกที่ทุกคนเริ่มแข่งขันกันทั้งระบบนิเวศ แอปพลิเคชัน และการเชื่อมต่อกับภาคสถาบัน นี่ไม่ใช่แค่การอัปเกรดครับ แต่มันคือการเปลี่ยนโฉมจากการสร้างทางด่วนไปเป็นการสร้างเทสลาแทน ซึ่งเป้าหมายก็คือทำให้โลกการเงินดั้งเดิมทั้งหมดเข้ามาวิ่งบน Blockchain ของมันครับ
ด้านหนึ่งมีคู่แข่งอย่าง Solana SUI และ Blockchain ความเร็วสูงอื่น ๆ ที่รุกตลาดด้วยความเร็วและค่าธรรมเนียมที่ถูกกว่า อีกด้านหนึ่งมีบริษัทยักษ์ Web2 อย่าง Visa Stripe PayPal Robinhood และ Fidelity ก็เริ่มพัฒนาเครือข่าย Blockchain ของตัวเองเช่นกัน พร้อมผสานระบบชำระเงินแบบกระจายศูนย์หรือ DeFi Settlement เพื่อเร่งการเชื่อมระหว่างคริปโตกับ TradFi ภายใต้แรงกดดันจากทั้งสองด้านแบบนี้ Ethereum จึงต้องเปิดศึกหลายแนวรบพร้อมกัน ทั้งเปิดตัว zkVM ทีม AI อย่าง DAI รวมถึงแผนพัฒนาความเป็นส่วนตัวและการปฏิบัติตามกฎระเบียบ หรือ Privacy and Compliance ที่เดินหน้าไปพร้อมกัน
รอบนี้ Ethereum ไม่ได้แค่อัปเกรดระบบครับ แต่เป็นการเปลี่ยนร่างครั้งใหญ่ จากยุคที่เคยเน้น DeFi หรือ CeDeFi มาสู่ความร่วมมือโดยตรงกับ TradFi ครับ หรือการเงินแบบดั้งเดิม โดยที่ Ethereum ครับได้เปลี่ยนจากแนวคิดการวิวัฒนาการให้กลายเป็นปรัชญาแห่งการอยู่รอด ซึ่ง VGOD ครับมีเป้าหมายที่ใหญ่กว่าเดิมมากๆ เพราะเขาไม่ได้อยากให้ Ethereum เป็นแค่เครื่องมือของคนในวงการคริปโตอีกต่อไปครับ แต่ต้องการให้มันนะครับกลายเป็นรากฐานของระบบการชำระเงินทั่วโลก หรือ Global Settlement Layer ซึ่งที่โลกการเงินจริง AI และสถาบันการเงินทั้งหมดสามารถทำธุรกรรมได้บนเครือข่ายเดียวกัน ทำให้บรรดา Layer 2 ครับไม่ใช่เกาะแยกกันอีกต่อไปครับ แต่ได้เริ่มกลายเป็นเครือข่ายเชื่อมโยงกันแบบครบวงจร บาง L2 นะครับเน้นในเรื่องความเป็นส่วนตัว บาง L2 เน้นเรื่องข้อมูล และบาง L2 เน้นเรื่องการชำระเงิน แต่สุดท้ายทุกอย่างจะเชื่อมกลับเข้ามาสู่เครือข่ายหลักครับ หรือถ้าให้พูดให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือ Ethereum กำลังเปลี่ยนจากการสร้างถนนไปเป็นสร้างเมืองจากแพลตฟอร์มในวงการคริปโต สู่การเป็นโครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจของโลกใบนี้ครับ เมื่อรายงานล่าสุดของ CoinGecko ออกมา ก็ได้เขย่าวงการคริปโตทั้งวงเลยครับ เพราะปีนี้นะครับในไตรมาสที่ 3 มูลค่ารวมของตลาดคริปโตได้พุ่งแตะ 4 ล้านล้านดอลลาร์ ซึ่งเพิ่มขึ้นต่อเนื่องถึง 3 ไตรมาสติดครับ และโตถึง 16.4%ทำให้กลิ่นตลาดกระทิงที่คุ้นเคยก็กลับมาอีกครั้งแบบเต็มกำลัง ส่วน Ethereum เรียกได้ว่าเหมือนเปิดโหมดโกงครับ เพราะจาก 2,500 ดอลลาร์ก็ได้พุ่งทะลุเกือบ 5,000 ดอลลาร์ และปิดที่ 4,215 ดอลลาร์ ซึ่งพุ่งขึ้นนะครับเกือบ 70%ในไตรมาสเดียว และปริมาณซื้อขายรายวันนะครับก็แตะ 33,400 ล้านดอลลาร์ ซึ่งก็สมแล้วครับกับตำแหน่ง MVP ของวงการคริปโต และในขณะเดียวกันครับทั้ง BlackRock และ Fidelity ก็เริ่มได้กลิ่นเลือดในตลาดแล้วครับ ลงทุนกวาด ETF กันแบบไม่หยุดมือ ทำให้ตลาดคริปโตดูราวกับกลายเป็น Wall Street เวอร์ชันคริปโตไปแล้ว ส่วนในด้านของ BNB ก็ไม่ได้ยอมแพ้นะครับ เพราะราคาครับได้พุ่งสูงสุดถึง 1,048 ดอลลาร์ โดยอาศัยพลังจาก 3 เทคโนโลยีเด่นของ Binance Smart Chain ครับ ทั้ง DeFi AI และ RWA ที่พากันทะยานขึ้นพร้อมกันนะครับทำให้ข้อมูลบนเชนกลับมาคึกคักอีกครั้ง ทั้งจำนวน wallet ที่เคลื่อนไหวเพิ่มขึ้น เงินทุนจาก stablecoin ที่ไหลกลับเข้าตลาด NFT ฟื้นตัว และมูลค่าล็อกใน Layer 2 ก็พุ่งกระฉูด โดยที่ตอนนี้ครับแม้แต่อากาศก็ยังอบอวลไปด้วยกลิ่นของตลาดกระทิงที่กลับมาแล้วครับ แล้วก็พูดได้ว่า Ethereum นำทัพ BNB เปิดโหมด สถาบันแห่ซื้อ นักลงทุนรายย่อยเริ่มกลับมา ซึ่งคราวนี้แหละครับตลาดกระทิงก็จะไม่ใช่แค่ความฝัน แต่คือการกลับมารอบใหม่อย่างแท้จริงครับ
ตามข้อมูลล่าสุด มูลค่ารวมของ Stablecoin ทะลุ 287.6 พันล้านดอลลาร์ โดยเฉพาะ USDE ที่ราคาพุ่งขึ้นถึง 177.8%ก้าวขึ้นมาเป็นเหรียญ Stablecoin อันดับ 3 ของโลก ด้านมูลค่ารวมที่ถูกล็อกใน DeFi หรือ TVL ก็พุ่งขึ้นแตะ 161 พันล้านดอลลาร์ ณ สิ้นเดือนกันยายน ได้เพิ่มขึ้นอีก 40.2%เมื่อเทียบรายเดือน และส่วนแบ่งตลาดขยับขึ้นเป็น 4%สะท้อนให้เห็นถึงการฟื้นตัวของสภาพคล่องในตลาด และความเชื่อมั่นของนักลงทุนที่กลับมาอีกครั้ง
The Trump administration is really leading the charge to make sure that U.S. is the crypto capital of the world. And with the regulatory clarity around the Genius Act and also what's going on with the Clarity Act, bringing sort of fundamentals to tokens, we're seeing a lot of institutional interest in crypto right now.
มูลค่าการเทรดสปอตของตลาดซื้อขายแบบรวมศูนย์หรือ CEX พุ่งแตะ 5.1 ล้านล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้น 31.6%เมื่อเทียบรายเดือน โดย Binance จึงคงครองตำแหน่งผู้นำด้วยส่วนแบ่งตลาดกว่า 40%ขณะที่ Bybit ก้าวขึ้นตามมาติดๆ กลายเป็นอันดับ 3 ของอุตสาหกรรมได้สำเร็จ ด้านตลาดเทรดแบบกระจายศูนย์หรือ DEX ก็ไม่น้อยหน้า โดยมูลค่าการเทรดสัญญา Perpetual รายไตรมาสทะลุ 1.8 ล้านล้านดอลลาร์ และแพลตฟอร์มน้องใหม่อย่าง Aster ก็ทำสถิติสูงสุดในเดือนกันยายน ด้วยปริมาณการเทรดต่อวันกว่า 84.8 พันล้านดอลลาร์ กลายเป็นม้ามืดที่พุ่งขึ้นเร็วที่สุดของปีนี้ และกิจกรรมในตลาดซื้อขายโดยรวมยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ในไตรมาสนี้เรียกได้ว่าเห็นจนตะลึงครับเพราะเมื่อไม่นานมานี้ทุกคนยังบ่นกันว่าตลาดคริปโตเย็นเฉียบ แต่พอเม็ดเงินไหลกลับเข้ามาสภาพคล่องก็เปิดครับ ประกอบกับการที่สถาบันใหญ่เริ่มคืนวงการ ก็ทำให้ตลาดร้อนระอุในทันทีครับ แต่การที่ตลาดยิ่งแรงก็ยิ่งต้องระวังหลงกระแสครับ เพราะในวงการคริปโตขึ้นเร็วก็จริงครับ แต่ก็ตกเร็วกว่าหลายเท่า วันนี้มันอาจจะพุ่งขึ้นเท่าตัว แต่พรุ่งนี้ก็อาจจะร่วงลงครึ่งหนึ่ง ซึ่งถ้าอยากอยู่รอดในวัฏจักรตลาดกระทิงกับตลาดหมีนี้ ก็ต้องมองให้ลึกครับ และดูให้ดีว่าพลังที่ขับเคลื่อนราคาจริง ๆ มันมาจากไหน เงินทุนที่ไหลเข้ามาเป็นของจริง หรือแค่ตัวเลขที่แต่งขึ้น โดยที่เบื้องหลังการพุ่งขึ้นในรอบนี้นะครับแท้จริงก็คือแรงหนุนจาก 3 ปัจจัยใหญ่ครับ นั่นก็คือการออกเหรียญ stablecoin เพิ่มขึ้น กระแสเงินไหลเข้าจาก ETF และการกลับมาของสถาบันการเงินรายใหญ่ ไม่ใช่เพราะนักลงทุนรายย่อยฟื้นคืนชีพแต่อย่างใดครับ โดยการที่ค่าธรรมเนียมแก๊สของ Ethereum พุ่งขึ้นและมูลค่าที่ล็อกไว้ใน Layer 2 ทะยานสูง มันก็ล้วนบ่งบอกครับว่ามีเงินของจริงเคลื่อนไหวอยู่ในระบบ ไม่ใช่แค่การปั่นราคาในอากาศ แต่ในเวลาเดียวกันครับโปรเจกต์ใหม่ๆก็ผุดขึ้นราวกับดอกเห็ด วันนี้โปรเจกต์ AI บวก RWA พรุ่งนี้ระบบชำระเงินบน Blockchain แต่พอเรายิ่งตรวจสอบเบื้องลึกเบื้องหลัง ก็กลับพบครับว่ามันเป็นแค่เปลือกกลวงที่ไม่มีแก่นสาร เพราะฉะนั้นอย่าให้ความฝันร้อยเท่ามาทำให้เราหลงทางครับ เพราะยิ่งตลาดครึกครื้นเท่าไหร่ เราก็ยิ่งต้องใจเย็นให้มากเท่านั้น ตลาดขาขึ้นคือสิ่งที่สร้างโอกาส แต่มันก็เป็นช่วงที่ความเสี่ยงถูกลืมเช่นกันครับ ดังนั้นคนที่สามารถรักษาความสงบในความร้อนแรง และถือของดีท่ามกลางเสียงอึกทึกไว้ได้ นั่นแหละครับคือคนที่จะยิ้มได้ในท้ายที่สุด ปีนี้ Ripple เรียกได้ว่ามีแต่ลุยกับลุยครับเพราะเมื่อเดือนเมษายนเพิ่งทุ่มเงินกว่า 1.25 พันล้านดอลลาร์ซื้อบริษัท Hidden Road เพื่อเสริมช่องว่างด้านลูกค้าสถาบันครับ จากนั้นในเดือนสิงหาคมก็ควักอีก 200 ล้านดอลลาร์เข้าซื้อแพลตฟอร์ม Stablecoin อย่าง Real ซึ่งได้กลืนส่วนแบ่งตลาดการชำระเงินแบบ B2B ทั่วโลกไปกว่า 10%ครับ และพร้อมกับได้เปิดตัวเหรียญ RLUSD ของตัวเองไปในคราวเดียวกัน และพอเข้าสู่เดือนกันยายน Ripple ก็เริ่มเคลื่อนไหวแบบรัวๆครับ ทั้งจับมือกับธนาคาร BBVA เพื่อร่วมกันพัฒนาสินทรัพย์ดิจิทัล จับมือกับ Franklin Templeton นะครับและธนาคาร DBS ในโครงการ Tokenization และยังได้ร่วมกับ Bahrain FinTech Bay ผลักดัน RLUSD ให้เข้าสู่ตะวันออกกลางอีกด้วย และยังไม่ทันได้พักหายใจหายคอสักเท่าไหร่ครับ Ripple ก็ได้ประกาศดีลใหญ่ที่ 3 ในทันที ซึ่งเรียกได้ว่าการเคลื่อนไหวในรอบนี้ของ Ripple เหมือนเป็นการประกาศชัดๆครับว่าอาณาจักรการเงินแบบดั้งเดิม Ripple จะเอาทั้งหมด
We can participate in this market, given our institutional background, given the fact we've leaned into compliance and been very regulated. We have over 60 global licenses to participate in these markets. So.
Ripple ประกาศเข้าซื้อกิจการ G Treasury บริษัทผู้เชี่ยวชาญด้านการบริหารเงินทุนองค์กรที่มีประสบการณ์กว่า 40 ปี ด้วยมูลค่า 1,000 ล้านดอลลาร์ ซึ่งดีลนี้กำลังรอการอนุมัติจากหน่วยงานกำกับดูแล จุดเด่นของการเข้าซื้อครั้งนี้คือการส่งเสริมกันได้อย่างลงตัว Ripple มีเครือข่ายสินทรัพย์ดิจิทัลและการชำระเงินข้ามพรมแดนที่ครอบคลุมกว่า 60 ประเทศ ส่วน G Treasury เชี่ยวชาญด้านการบริหารเงินสดและการจัดการความเสี่ยงขององค์กร และเมื่อนำสองฝั่งมารวมกัน เครื่องมือทางการเงินของ G Treasury จะถูกบูรณาการกับเทคโนโลยี Blockchain ของ Ripple ทำให้องค์กรสามารถจัดการเงินทุนข้ามพรมแดนได้แบบเรียลไทม์และบริหารสภาพคล่องได้อย่างมีประสิทธิภาพ หรือพูดง่ายๆก็คือ สามารถทำให้เงินเคลื่อนไหวได้จริง
รอบนี้ Ripple เรียกได้ว่ามาแรงจนจะเอาธนาคารทั้งหลายมาไว้ใต้ปีกตัวเองเลยก็ว่าได้ครับ โดยหลังจากที่เข้าซื้อ G Treasury ครอบคลุมทุกอย่างตั้งแต่การดูแลสินทรัพย์ดิจิทัล การชำระเงินด้วย Stablecoin การบริหารเงินองค์กร ไปจนถึงการโอนเงินข้ามพรมแดนครับ ซึ่งถ้าองค์กรอยากโอนเงินก็แค่ใช้ Ripple ก็สามารถชำระครบจบได้ในที่เดียวแบบ Real Time ครับ โดยที่การผสมผสานชุดนี้นะครับทำให้ Swift ต้องเริ่มกังวลแล้วครับว่า ระบบของ SWIFT ทั้งช้า ค่าธรรมเนียมสูง และมีขั้นตอนที่ยุ่งยาก ส่วนโซลูชันของ Ripple บน Blockchain นั้นทั้งเร็วกว่า ถูกกว่า และฉลาดกว่าครับ หรือพูดง่ายๆก็คือสิ่งที่ Ripple กำลังทำตอนนี้คือการจุดชนวนสงครามประสิทธิภาพในวงการชำระเงินโลกครับ ที่แข่งกันดูว่าใครทำงานเร็วที่สุด และใครทำกำไรได้มากที่สุดนั่นเองครับ
เตเตอร์ออกโรงอีกครั้งตามข้อมูลจาก Mistac พบว่าบนเครือข่าย Ethereum และ Tron มีการล็อกทันที 22 ที่อยู่ กระเป๋าเงินถูกแช่กว่า 13.4 ล้าน USDT พูดแบบง่ายๆ คือเงินยังอยู่บน Blockchain แต่คุณเอาไปใช้ไม่ได้ ราคา USDT อาจคงที่ แต่เสรีภาพคงไม่อยู่ เพราะเตเตอร์อยากล็อกใครก็แค่เสี้ยววินาทีเท่านั้น วันนี้หุ้น A-Share กลายเป็นแดงไปหมด ดัชนีเซินเจิ้น Components ดิ่ง 2% ดัชนี ChiNext ร่วงตาม 2.2% หุ้นกว่า 3,900 ตัวพร้อมใจกันนอนราบ การเคลื่อนไหวแบบนี้ไม่ใช่แค่ปรับฐาน แต่คือดิ่งพร้อมกันเป็นกลุ่ม Solana มีผู้เล่นตัวแรงเข้ามาเพิ่ม ตลาดทำนาย WOM.WTF เปิดตัวแล้ว โดยมี UMA Protocol หนุนหลัง แพลตฟอร์มนี้ไม่ธรรมดา โดยการใช้ระบบ Presale แบบโค้งยิงเข้าก่อน ยิงได้รางวัลมาก ดูเหมือนกำลังเล่นเกมบน Blockchain ที่ใครจับสัญญาณได้ก่อน คนนั้นก็รวยก่อน Bitcoin ในเดือนตุลาคมปีนี้ดู drop พอสมควร เมื่อก่อนเดือนตุลาคมขึ้นทีเป็นบวก 20% แต่ในปีนี้กลับดิ่งลบ 4.7% กลายเป็นเดือนตุลาคมที่เย็นชา ตลาดยังไม่พังแต่บรรยากาศเย็นตัวลง นักลงทุนรายย่อยรอดูสถานการณ์ ส่วนสถาบันยังคงนิ่งเฉย ดูเหมือนว่าช่วงนี้จะเป็นการทดสอบความเชื่อมั่นที่แท้จริงของผู้เล่นแล้ว พันธบัตรสหรัฐรอบนี้ดิ่งลงอีกแล้ว ผลตอบแทนพันธบัตร 2 ปีลงไป 3.44% ซึ่งเป็นจุดต่ำสุดในรอบครึ่งปี เงินไหลไปที่ปลอดภัย สภาพจิตใจของนักลงทุนอธิบายด้วยคำสั้นๆ คือ กลัว นี่ไม่ใช่แค่ตลาดพัก แต่เป็นเงินทุนที่กำลังหลุดฝนกันอย่างเต็มที่
เอาละครับและนี่คือเนื้อหาทั้งหมดของรายการในวันนี้ช่องของเราครับมุ่งนำเสนอข่าวสารที่มีคุณค่าทั้งในโลกคริปโต Blockchain และการขุดเหรียญพร้อมทั้งรายงานเชิงลึกครับรวมไปถึงรายการ Investor Code นะครับที่เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกกลยุทธ์ของนักลงทุนและธุรกิจระดับโลกและถ้าอยากให้เราไปเจาะลึกเรื่องราวของใครเป็นพิเศษก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยครับและถ้าทุกคนเห็นว่าช่องของเรามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ BTV ครับเพื่อไม่ให้พลาดเคล็ดลับการลงทุนตั้งแต่ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ